กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นช้าง ฝันว่าได้ขี่ช้าง หรือฝันว่าตกจากหลังช้าง ช้างเป็นสัตว์สี่เท้าที่มีขนาดใหญ่ อยู่คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาอย่างเนิ่นนาน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นช้างเดินเข้ามาหา คำทำนายกล่าวว่า คุณจะได้รับโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าคุณฝันเห็นช้าง คำทำนายกล่าวว่า คุณจะได้รับตำแหน่งในทางราชการ จะมีลูกน้อง มีบริวาร มีข้ารับใช้ ถ้าหากคุณฝันว่าได้ขี่ช้าง ได้จับ ได้ลูบช้าง คุณจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่คุณกำลังทำอยู่ และคุณก็จะได้ลาภก้อนใหญ่ แต่ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันว่าตัวของคุณเองตกลงมาจากหลังช้าง คำทำนายกล่าวว่า คุณจะถูกศัตรูที่แข็งแกร่งลอบทำร้าย เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันว่าช้างเดินมาหาได้แก่ หนึ่งเก้า สามเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามเก้า สามศูนย์เก้า ถ้าคุณฝันเห็นช้างได้แก่ แปดห้า หนึ่งห้าแปด ห้าแปดหนึ่ง ถ้าคุณฝันว่าได้ขี่ช้างได้แก่ เก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง และ เก้าหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าหากคุณฝันว่าตกจากหลังช้าง คุณไม่ควรเสี่ยงโชคนะครับ